สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธุรกิจพิชิตล้าน วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจที่สร้างรายได้มากกว่าหลักล้านบาท เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของเขากันเลยค่ะ ขอต้อนรับคุณเฟรมสอนนรงค์ภูลสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่คุณเฟรมสรณรงค์ภูลสวัสดิ์นะครับได้มาให้สัมภาษณ์กับรายการของเราครับ
ครับ
ค่ะ ซึ่งคุณเฟรมเองนะคะได้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจการขายของออนไลน์นะคะ อยากจะให้คุณเฟรมนะคะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบก่อนว่าคุณเฟรมประกอบอาชีพอะไรค่ะ
สวัสดีครับผมเฟรมสอนณรงค์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจก๋วยจั๊บหม้อดินครับผม
ค่ะ เอ๊ะคำว่าก๋วยจั๊บหม้อดินคำว่าก๋วยจั๊บหม้อดินมีความเป็นมายังไงคะคุณเฟรม
อ๋อก๋วยจั๊บหม้อดินก็คือภาชนะที่เราใส่แทนชามก็คือเราจะใส่ชามที่เป็นดินแทนเป็นชามที่ภาชนะที่ทำจากดินนะครับซึ่งเราได้รับมาจากบ้านเตาไหที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งแทนการใช้แบบชามแบบเซรามิกหรือชามแบบพลาสติกนะครับก็เลยจะกลายเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่าก๋วยจั๊บหม้อดินนะครับซึ่งเป็นที่มาของชื่อร้านด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็คือชื่อร้านก็คือก๋วยจั๊บหม้อดินโดย
ดิน
ครับ
ใช้หม้อดินแทนภาชนะในการ ใช้รับประทานก๋วยจั๊บนะคะ
ใช่
ซึ่งเป็นการสร้างจุดเด่นและก็อัตลักษณ์ของทางร้านจริงๆค่ะ
ใช่ครับเป็น
แล้วก็จุดเริ่มต้นการสร้างธุรกิจก๋วยจั๊บหม้อดินมีจุดเริ่มต้นยังไงคะคุณเฟรม
ด้วยตอนแรกเนี่ย ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่นะครับซึ่งมีลูกมีหลานมีตามียายด้วยนะครับแล้วทีนี้ ด้วยการเงินสถานะการเงินของเราเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยแต่ก่อนเราประกอบอาชีพที่รายได้ไม่ค่อยเยอะมากนะครับเราก็เลยคุยกับภรรยาว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรกันดีเพื่อจะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวเพื่อให้รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เลยได้เปิดร้านก๋วยจั๊บหม้อดินขึ้นมานะครับ
อืม
อือหือ
ก็คือแต่ก่อนนะคะคุณเฟรมก็เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะแต่ก่อนคุณเฟรมประกอบอาชีพอะไรคะก่อนที่จะมาเปิดธุรกิจ
ใช่ครับค่าใช้จ่าย
ร้านก๋วยจั๊บหม้อดิน
ใช่ค่ะ
อ๋อครับแต่ก่อนผมทำธุรกิจเกี่ยวกับ การ ขายพืชผลทางการเกษตรด้วยแล้วก็เป็นเกษตรกรจริงๆก็เป็นเกษตรกรด้วยอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้ด้วยพืชผลทางการเกษตรเนี่ยราคาบางปีตกต่ำบางปีสูงหรือรายหรือผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยดีบ้างไม่ดีบ้างนี้แล้วรายได้ก็มันไม่มั่นคงอะครับแล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่าจะทำอะไรกันดีเพื่อให้ได้รายได้มั่นคงแล้วก็มีรายได้ที่สูงกว่าเราก็เลยทำก๋วยจั๊บขึ้นมา
ค่ะ อ๋อก็คือแต่ก่อนก็คือประกอบอาชีพเป็น
ครับ
เกษตรกร
เกษตรกรแล้วก็ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจการขายก๋วยจั๊บหม้อดินนะคะตอนนี้คุณเฟรมเปิดสาขาก๋วยจั๊บมีกี่สาขาแล้วคะ
ครับ ครับ ตอนนี้เราเปิดอยู่ทั้งหมด3สาขานะครับซึ่งมีสาขาอุบลราชธานีนะครับสาขาวารินชำราบแล้วก็สาขาโขงเจียมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือมีสามสาข
มี
ครับ
านะคะก็คือของจังหวัดอุบลเองแต่ว่าคุณเฟรมมีแผนการที่จะขยายไหมคะขยายและเติบโตของธุรกิจนี้บ้างไหมคะ
สาขาใน โบนัส ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับเรามีแผนที่จะขยายไป ทั้งหมด77จังหวัดทั่วประเทศนะครับแล้วก็
โอเค นะครับ
ต่างประเทศด้วยนะครับก็คือเราจะขยายไปที่จังประเทศลาวนะครับประเทศลาวประเทศกัมพูชาแล้วก็ประเทศเวียดนามด้วยนะครับ
โอ้ ค่ะ
ขอทราบนิดนึงครับทำไมถึงเลือกเป็นสามประเทศนี้ครับเพราะอะไรครับ
ด้วยประเทศนี้เป็นประเทศที่อยู่ใกล้เคียงเราเป็นเพื่อนบ้านเรานะครับแล้วก็อยู่ใน
ค่ะ
ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับแล้วทีนี้ด้วยพื้นฐานแล้วการทานอาหารของเขาเนี่ยเขาจะกินอาหารพวกเส้นพวกแป้งอะไรอยู่แล้วเป็นหลักอยู่แล้วนะครับทีนี้
อืม ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าธุรกิจนี้ น่าจะตอบโจทย์ของเรานะครับก็คือเพราะว่าคนเนี่ยเขาจะกินเส้นกันกินก๋วยจั๊บกันกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอยู่แล้วนะครับพวกประเทศแถวบ้านเรานะครับเราเลยคิดว่าเขาน่าจะ ชอบแล้วก็เขาน่าจะมารับประทานอาหารของเราได้ เยอะมากขึ้นนะครับนอกจากจะเป็นในประเทศเราแล้วก็ประเทศอื่นก็ สามารถที่จะชิมสามารถที่จะเข้าถึงนะครับก๋วยจั๊บอุบลได้นะครับ
อ๋อก็คือเป็นตัวแทนของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ครับ เลือกตามวัฒนธรรมที่แบบการรับประทานที่คล้ายๆกันนะครับ
ครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะคุณเฟรมจะขยายสาขาและเติบโตทางธุรกิจอีกด้วยนะคะและก็ยังมีธุรกิจออนไลน์อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ธุรกิจออนไลน์ก็จะส่งออกจากต่างประเทศใช่ไหมคะอันนี้ยอดขายน่าจะสูงพอสมควรบอกได้ไหมคะว่ารายได้ต่อปีเท่าไหร่
ครับ รายได้ต่อปีนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ8หลักครับ8หลักนะครับ
โอ้ประมาณ 8หลัก
โอ้ประมาณแปดหลัก
จากรายได้ต่อปีก็คือประมาณ8 หลัก
แปดหลักค่อน
ครับ
นอกจากนี้
ข้างที่จะเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะนอกจากนี้การลงทุนธุรกิจก็น่าจะเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
เยอะครับ
อยากจะทราบว่าการลงทุนธุรกิจในตอนแรกเนี่ยมีปัญหาสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างคะ
แต่ก่อนนะครับก็คือเราลงทุนกันแค่5,000บาทเองนะครับคือเรามีเงินเก็บกันแค่5,000บาทแล้วทีนี้เราก็เลย
อืม
ดำเนินธุรกิจมาก็คือ เราทำเป็น เป็นหน้าร้านก่อนนะครับแล้วทีนี้ลูกค้าติดใจลูกค้าอยากจะซื้อ
อืม
เราก็เลย เราก็เลยแบบว่าขยายร้าน
ค่ะ
ขยายร้านแล้วก็ขยายสาขานะครับแล้วทีนี้ เราก็ทำในส่วนของที่เป็นก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปนะครับซึ่งผลิต และก็ขายภายในประเทศด้วยนะครับแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยในแถบ
โอ้โหค่ะ
ทวีปยุโรปด้วยนะครับแล้วก็เอเชียด้วยครับ
โอเคครับ
ครับผม
เห็นแบบว่าแบบเปิดแบบทำแบบหลายๆอย่างนะครับช่วยแบบแนะนำนะคนที่อยากแบบประสบความสำเร็จแบบคุณเฟรมสรรงค์
ครับ ครับผม
ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า
ได้ครับ
เป็นมายังไงครับ
อันดับแรกก็คือเราต้อง ขยันก่อนเลยครับขยัน
ค่ะ
ขยันแล้วก็รู้จักเก็บออมนะครับแล้วก็รู้จัก มีสติในการใช้เงินนะครับคือกว่าเราจะใช้เงินแต่ละบาทเนี่ยเราต้องคิดว่าค่าใช้จ่ายของครอบครัวเราอะไรบ้างมีอะไรบ้างต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างด้วยนะครับแล้ว
ค่ะ
ก็มีความคิด มีความคิดที่จะมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากเป็นนู่นเป็นนี่ครับดีกว่าเราไม่มีความคิดอะไรเลยนะครับก็คือแต่น้อยเราก็ต้องมีฝันก่อนแหละมีฝันมีความฝัน
ค่ะ
แล้วเราก็ทำความฝันของเราให้เป็นจริงก็พอนะครับ
ค่ะก็คือถ้าใครอยากประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจนะคะก็คือหนึ่งแหละต้องมีเป้าหมายเป็นของตนเองใช่ไหมคะ
อืม สำเร็จ ใช่ครับ
นอกจากมีเป้าหมายเป็นของตนเองแล้วก็คือลงมือทำตาม
ครับ ทำ
ครับ
ความฝันของตนเองนะคะใช้ความพยายามความอดทนนะคะนอกจากนี้นะคะวันนี้คุณเฟรมมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านหรือเปล่าคะ
วันนี้นะครับมาถึงรายการ มีแน่นอนนะครับผมอันนี้ก๋วยจั๊บนะครับอันนี้เป็นก๋วยจั๊บกินจั๊บที่เป็น เราขายในประเทศนะครับแต่แพ็กเกจอันนี้นะครับเราจะขายต่างประเทศนะครับแล้วก็คือ
ค่ะ
ปกติแล้วเราจะขายนะครับห่อละ35บาทอันนี้จะขายห่อละ40บาทนะครับ35บาทอันนี้ปกติแล้ว3ห่อ100บาทนะครับวันนี้เราขายเลย4ห่อ100บาทแต่เราแถม
ค่ะ
นี่ ก๋วยจั๊บอุบลตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งจะมี3รสนะครับก็จะมีรส original นะครับ original รสอันนี้ original นะครับ original จะเป็นแบบนี้นะครับสีแดงนะครับแล้วก็จะเป็นรสต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็มีรสหม่าล่าด้วยนะครับก็คือมีทั้งหมด3รสนะครับ
ค่ะ
อืม
สามารถให้เลือกชิมได้นะครับและแล้วแต่คนชอบด้วยนะครับก็คือ3ห่อ100บาทวันนี้เราไม่ขายเราขาย4ห่อ100บาทแล้วก็แถมนี่ด้วยอีก1ห่อส่งฟรีทั่ว
ค่ะ โอ้โห
โอ้จึ้ง
ประเทศนะครับ
ส่งฟรีทั่ว
จึ้ง
ครับ
ประเทศ
ประเทศ
ผม
สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่นะคะนอกจากนี้อะไรเอ่ยที่
เป็นแท่งๆอยู่ตรง
เป็นแท่งๆนะครับ
เป็นใบตองห่ออันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือหมูยอนะครับอันนี้หมูยอคือเป็นต้นตำรับถ้าใครบอกว่ามาอุบลเนี่ยต้องได้กินหมูยอนะครับหมูยออุบล
อืม
เรา
เป็นหมูยอที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ
บน
อ่า
หมูยออุบลก็คืออันนี้ แป้งน้อยนะครับเนื้อหมูเยอะนะครับอันนี้คือใบตองชาวบ้านเนี่ยจะห่อนะครับห่อ เนี่ยดูจะหอมใบตอง
เพื่ออะไรครับใบตองเพื่อความหอมนะครับ
แต่ว่ามีกลิ่น
ใช่ครับ
อ๋อ
หอมนะคะ
ใช่เอาเวลาเรารับประทานเนี่ย จะได้กลิ่นหอมของใบตองด้วยนะครับซึ่งปกติเราจะขาย3แท่ง100บาทนะครับวันนี้เราขายเลย4แท่ง100บาทนะครับ
ค่ะ
ว้าวสุดคุ้ม
ส่งฟรีนะครับผม
ส่งฟรีเหมือน
มากเป็นโปรที่สุด
ใช่
กัน
คุ้มมากนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้หมูยอนี่เป็นหมูยอของชาวบ้านนะครับหมูยอชาวบ้านที่เรารับมานะครับซึ่งจะให้ชาวบ้านเนี่ยได้มี
ค่ะ มีรายได
ใช่ได้มีรายได้ในท้องถิ่นด้วย
้ ค่ะ
ชุมชน
เป็นการใช่ครับเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นการสร้างรายได้ให้กับ ชาวบ้านด้วยนะครับเพื่อแบบพยุงกันเราช่วยกันช่วยกันเพื่อให้อยู่รอดไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนคะคุณเคน
สั่งซื้อได้ทางเพจได้เลยนะครับเพจก๋วยจั๊บหม้อดินนะครับหรือจะ เบอร์โทรศัพท์ 0849265354 หรือติดต่อ วันนี้นะครับสั่งในรายการนี้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมแล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยนะครับ
โอ้
ค่ะตอนนี้ทางก๋วยจั๊บหม้อดินนะคะกำลังรับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะ
ครับผม
ใครที่สนใจที่จะสั่งซื้อในรายการของเราอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะสามารถติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเรามี คนรอรับสายอยู่ค่ะ
ครับ
โปรโมชั่นนี้นะคะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
นะครับผม
โปรนี้ถึงวันไหนครับคุณเป็นคุณ
วันนี้นะครับ
สำหรับ
ได้ถึงวันพรุ่งนี้เลยนะครับผม
โอ้โ
โอ้
หลังจากจบรายการวันนี้แล้วพรุ่งนี้ได้เลยนะครับพรุ่งนี้ยังสั่งได้อยู่นะครับ
ห
ยังสั่ง
เรามี
มีโปร
ได้
สินค้า
ยาวๆสามารถแบบสั่งได้ไปเรื่อย
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วนอกจากนี้นะครับเรายัง รับสมัครนะครับตัวแทนที่เป็นแฟรนไชส์นะครับใครที่อยากมีธุรกิจหรืออยากมาเป็นครอบครัวธุรกิจเหมือนกันกับเรานะครับอยากมาเป็นธุรกิจอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกว่าโกจับหม้อดินนะครับแล้วก็มีแฟรนไชส์นะครับที่อยากจะ
ค่ะ
คนที่อยากมีความฝันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆนะครับก็สามารถที่จะติดต่อทางเพจ
ค่ะ
Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์หรือติดต่อเข้ามาในรายการนี้ก็ได้นะครับผม
ค่ะสามารถติดต่อเข้ามาเลยนะคะ
ครับ
ๆใช่ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงไปแล้วสามารถพบกันใหม่ในวันพุธเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ